ไม่ต้องไม่ต้อง
มันไม่มีเนาะ กูเห็นเขามีไมค์ด้วยนี่ เราไม่มีเหรอ
ไม่มันต้องค่อยๆซื้อดิไอ้ควายมันต้องค่อยๆ
อ๋ออ๋อใช่มันเราไม่มีตังค์
มีตังค์ไหม
ซื้อเพื่อน มันต้องมึงมี
ไม่มีว่ะ
มีตังค์ไหม
เงินเหรอไอ้ควายยูทูบเบอร์
ไม่มี
หืม
โง่ๆแล้ว
ไม่มี
มีตังค์ไหม
มึงอะ
พอแล้ว เฮ้ยพอแล้ว
ไอเชีย
ไอ้เฟรมล็อกไว้เดี๋ยวกูตบบ้องหูเฟรม
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เออเออเออล็อกเลย
โอ้ยโอ้ย
อืมบ้องหูดิ
ไอ้พวกของไม่แห้งมันต้องโดนอย่างเงี้ย
โอ้ยกูเกลียดหน้าไอ้แป๊ะไอ้เหี้ยใครมันตั้งชื่องั้นวะ
เอาทำไมตั้งไม่ได้วะ
เฮ้ยแล้วทำไมมันขี่กันอ่ะ
ฮะ
พวกมึงขี่กันเลย
อ๋อขี่กันไง
อ่ะเอ้ยนี่มันแบบใหม่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แบบไม่
ปะ
แบบใหม่เหรอ
หรือเปล่า
เชีย
ก็กลับกันมาอีกครั้งสำหรับบ้านร้างท้าผีนะครับผมคราวนี้จะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลย
แล้วก็มีคน
หืม
มาอีกละ
ทำชาอะไรอะไร
เฮ้ยอันนี้ไม่อัดเลยอันนี้อัดแล้วสวย
อะไง อ๋ออ๋อแต่กูอัด
อ๋อ
เฮ้ย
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 และจังหวะนี้คนที่หมิ่นคนงานชาวพม่า
เฮ้ยช่วยหน่อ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 ยคน
เอ้ยเอ้ยไปช่วยช่วยดิ
ต้อง
ช่วย
คนช่วยหน่อย
ทำเฟสเฟส
มันมันช่วยยังไงอ่ะ
อันนี้ก็คือตัวอย่างของการหมิ่นเหม่คนพม่านะครับ
สามสามสาม
ของพม่ามัน
เว้ยมันเลยเลขสามเลขสามเลขสองเลขสองเลขสอง
มันแรงมาก
สาม
เลขสองมันผิดเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
หนึ่ง
เวอะ
อ๋อ
โอ้
เฮ้
ถึงแม้ว่าเราจะเสียเพื่อนไปแต่ว่าคลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับเป็นยังไงติดตามกันต่อ
ปอนเข้าไปดิปอนเข้าไป
นี่
เฮ้ยได้เหรองั้นพวกมึงต้องช่วยกูให้ได้นะ
เข้าไปได้เออเออได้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 
กูไม่อยากจะเชื่อเลยเอาละครับตอนนี้ผมก็จะ
ถ่ายช็อตนี้มาถ่ายช็อตนี้
เข้าไปทำการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ทดลอง
เอานะ
โก้เอาเลยเอาเลย
อ้าว
อ้าวมันได้คนเดียวเหรอ
เฮ้ย
อ้าว
จริงอ่ะ
เฮ้ยฟิล์มจะหมดแล้วว่ะ
เออปะกลับดีกว่า
ฟิล์มหมดแล้วเอองั้นกลับเลยอ่ะนี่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 เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อ้าว
กูว่าไอ้สัส เฮ้ย
แล้วมันให้พิมพ์
เออมันมีโอกาส
แต่ที่
อะไรวะ
พลาดไง
มึงกดอะไม่รู้
ใช่เหรอ
มึงก็แคส
เอาสวัสดีครับทุกคน
อ๋อมันมันเหมือนว่าให้พิมพ์ตามที่แบบที่ปุ่มมันขึ้นมาเป็นเป็นอะไรที่เราพิมพ์ไป
อ้าวเฮ้ย อันนี้ record แล้วเหรอ ไอ้ที่มีแบตด้วย
มึงทิ้งกล้อง ก็กลับกันมาอีกครั้งสำหรับบ้านร้างท้าผีนะครับผมคราวนี้จะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลย
โอ้ไม่ professional เลย
อันนี้คือหนทางที่เขาเล่าว่ามีทาสชาวพม่าห้าคน
คอมเมนต์อัดรัว
ได้สร้างขึ้นหลังจากช่วงสงครามอัดไม่อัด และจังหวะนี้คนที่หมิ่นคนงาน
เฮ้ย
ๆเฮ้ยช่วยหน่อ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 ยคน
ชาวพม่า เอ้ยเอ้ยไปช่วยดิไปช่วยดิ
ต้องทำเฟซต้องเฟซ
คนช่วยหน่อย
อันนี้ก็คือตัวอย่างของการบินเมคนพม่านะครับ
มันมันช่วยยังไงอ่ะ
ของพม่ามัน
สามสามสามกูเห็นมันเลยเลขสามเลขสามเลขสองเลขสองเลขสอง
มันแรงมาก
มันคือนับถอยหลัง
สาม
อ๋อ
เวอะ
โอ้
เฮ้
ก็มันบอกสามสามสองสองหนึ่งหนึ่งกูก็กดตามที่มันบอกก็ตายห่า
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
มันเล่นยังไงวะอันเนี้ยแป้งลองเข้าไปดิเดี๋ยวกูกด
มึงเข้าไปดิเดี๋ยวกูกดให้
ถึงแม้ว่าเราจะเสียเพื่อนไปแต่ว่าคลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับเป็นยังไงติดตามกันต่อนี่
โดนชอบไหม
ปอนเข้าไปดิปอนเข้าไป
อะไรอะเราอยู่เอง
จริง
อ้าว
เฮ้ยฟิล์มจะหมดแล้วว่ะ
โอ้หกร้อยวิว
โอเคเฮ้ยก็โอเคสำหรับคลิปแรกเดบิวต์
โอ้ เก้าสิบสอง
อ๋อ
เอ้ยนอนดีกว่า
โอ้ผล
เออมันต้องนอนใช่ไหมเออ
แปลว่าถ้ายิ่งถ้าเกิดเรายิ่งเจอสัตว์ประหลาดเราคนดูก็จะยิ่งเยอะดิอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าทำไมเสียงในนั้นกูมันดูแบบอันนี้อย่างวะ
มันจะบินมานี่ไงล่ะเมื่อ
ตึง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 
ตึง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 
ไอ้นี่ไง
ตึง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 
เฮ้ย อ๋อคราวนี้เสียงก็จะเข้าไมค์นะใช่ไหม
ทดสอบ ใช่ใช่คือแบบอยู่ไกลๆเสียงจะได้ยิน
สวัสดีครับผมวันนี้ก็ยังยังยัง
เฮ้ยจะอ่านยังกูถือไม้ละจะเทสไม้
ลองลอง อ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้แสง
ถ่ายดิ
action
นี้แสงนี้ตรงนี้ตรง
ถ่ายถ่าย
Ready
นี้ตรงนี้ตรง
เฮ้ย
action
นี้ตรงนี้
มายืนกับกูคนนึงมามานั่งกับกูคนนึง
โอเค พร้อมยัง
อ้าวสามสองหนึ่ง
พร้อมพร้อม
action
action
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบรรยากาศของเอ่อ โรงเอ่อเอ่อเอ้ยคัดคัด
เฮ้ย
คัดคัดด้วยคัด
cut อ่ะ
โรงโรง
คิดคิดไม่ทันเอาไปเอาไป
โอเค
โรง
โรงอะไร
โรงงานนิวเคลียร์
อ่ะโรงงานนิวเคลียร์เอาไปเอาไป
โอเคยังงานนิวเคลียร์
สามสองหนึ่ง action
สองหนึ่ง action
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรงงานนิวเคลียร์ที่เล่ากันว่ามีสิ่งสัตว์ประหลาดแปลกปลอมที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้เยอะแยะมากเลยนะครับคิดเห็นยังไงบ้างครับคุณเฟเมอร์อีอี
ผมคิดว่ารังสีที่รั่วมาอาจทำให้เกิดการกลายพันธุ์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาสำรวจครับผม
จะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันได้เลย
คัด
โอเค
อ่า
เกลียดอยู่ดีก็ถาม <laughs> อยู่ดีก็ถาม
มันมันมีให้ยื่นอ่ะดูดิเนี่ยเนี่ยมันคิดขวามันยื่นไม่ได้อะ
เฮ้ยจริงเหรอ อ๋ออ่า
ไอ้ ไอ้เวฟมันทำได้เจียนเลยมันคิดไม่ออก
<laughs>
นี่แกทางลงทางลง
ว่า
เฮ้ยมันตันเหรอ
เราเก็บไปได้ไหมได้ตังค์ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีทางขึ้นอยู่อะ
ไม่เฮ้ย เราน่าจะไปอีกทางหนึ่งเปล่าโอ้กูว่ากูจำได้ว่าไอ้ทางที่ยามันมีมีให้ไปสองทางนี่
แสดงว่ากระโหลก
ลงไหนมากัน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรวะเฮ้ยมามา
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยยังยังยังเดี๋ยวเรา
อะไรวะ
รอไปเห็น
อะไร ว้ายอ่ะ
อะไรวะ
อะไร
ไอ้เหี้ย jump scare โคตรเหี้ยเลย
มีจัมป์ด้วยเหรอ
มันมีมาแค่เสียงอะดิ
อะไรเปล่า
หลอนไม่มี
เฮ้ยทำไมดนตรีผมลงอ่ะ
ไปทางไหนอ่ะ
ได้ยินปะได้ยินไหมเฮ้ย
อะไรวะ
อะไร
บอลไทย
ถ่ายอะไร
ถ่ายดิถ่ายดิ ถ่าย
ไอ้กูถ่ายอยู่กูถ่ายอยู่กูถ่ายอยู่
จังหวะนี้นะครับเราได้ยินเสียงผมคือทำให้เราต้องหนีไอ้ปอนนะ
ไอ้กูถ่ายอยู่ เฮ้ยกูถ่ายอยู่ ว้ายไม่ถ่ายแล้วเหี้ยไปแล้ว เฮ้ยถ่ายถ่ายถ่ายเฮ้ยงานนี้อู้
อุ้ยเชี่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 ย
ก็โดนผีจ้ว
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เว้ย เฮ้ย
อย่ามาทางนี้
งู ยักษ์เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เราน่าจะถ่ายนะได้ราคาดีนะเว้ยคนดูเยอะนะเว้ย
เอาดิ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 
มาเลย ทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กับ
โอ้ยหิวเงิน
<laughs>
ดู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 
เวนูซ่านะครับผมเมนูซ่านะครับ อ้าวชิบหายฟิล์มหมด
ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับจังหวะนี้
กลับเลย
ลงไปอีกลงไปอีก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรบูดวะ
อะไร ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
บาย ไออูโด
จิงโจก
ไออูโดสลามแดกไปแล้ว
จิงโจ ก
เฮ้ยหลุดแล้ว
เฮ้ยวิเชียรจิงโจกไปทางไหนไปทางไหน
เจลลี่ดูเพื่อนกู
เยลลี่
มันสลามฝุ่นอะไปไหนวะ
มันมันต้องลงล่างอีกเปล่าเราขึ้นมา
ต้องลงล่างเหรอป่ะป่ะ
จริงเหรอ
กูเห็นแสงแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
โอเคโอเคโอเควิ่ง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 เฮ้ยเสียงมันเข้าอยู่
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหเสียงมันจริงอะไอ้แป๊ะ
โดนเลยอ่ะ
ไอ้แป๊ะทำไงอะ
ไอ้แฟนเราบอกเหรออ๋อแย่ละ
จะให้
ไม
ผมจะให้ไป
เฮ้ยปิดค่ลิปปิดคลิปปิดคลิปดิปิดคลิปดิเหลือเมมอะ
ฟรีหมดแล้วอ่ะแต่แต่ว่า
ปีหมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไร
ใช้กล้องธรรมดาดีกว่า
อะไรนะ
ทำไมแป๊ะเป็นงั้นอ่ะ แป๊ะ
ไม่ใช่แป๊ะแล้วนะ เร็ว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 
ไปแล้วบอก
ไปดีกว่าไม่โรบอกแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบรรยากาศของเอ่อ โรงเอ่อเอ่อเอ้ยคัดคัด
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรงงานนิวเคลียร์ที่เล่ากันว่ามีสิ่งสัตว์ประหลาดแปลกปลอมที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้เยอะแยะมากเลยนะครับคิดเห็นยังไงบ้างครับคุณเฟรเมอร์อีอี
ผมคิดว่ารังสีที่รั่วมาอาจทำให้เกิดการกลายพันธุ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาสำรวจครับผม
จะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันได้เลย
ไอ้กูถ่ายอยู่กูถ่ายอยู่กูถ่ายอยู่
จังหวะนี้นะครับเราได้ยินเสียงผมคือทำให้เราต้องหนี
ไอ้กูถ่ายอยู่
ไอ้ปอนนะ
เฮ้ยกูถ่ายอยู่
ไม่ใช่เสียงคน
เฮ้ยถ่ายถ่ายถ่ายเฮ้ยงานนี้โอ้
เฮ้ยถ้ามีเพลงประกอบนะตึมตึมตึม
เฮ้ย is that เฮ้ยกูอยู่นี่
ตึมอูซุย ไอ้ชี้นี่กดถ่ายตลอดเวลาเลยนี่หว่า
กูโดนผีจ้วง
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง
ยัง
งูยักษ์เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เราน่าจะถ่ายนะได้ราคาดีนะเว้ยคนดูเยอะนะ
เออ
เอาดิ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 
เว้ย ทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กับ
โอ้ยหิวเงิน
เอ้า
โอ้โห
ฟิล์มหมด
ตอนนี้เราอยู่กับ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 
ไอ้ชิปบอลใช้ ฟิล์มโคตรเปลืองอ่ะโอ
โอ้
ก็มาต้กใจเมื่อกี้
เฮ้ยเรา
ชินี่ลองเทคเฉย
เราได้หนึ่ง ไอ้เทคไออีกวันเราต้องได้ หนึ่งจุดสาม เค แล้วเราจะ
โอ้โหยากว่ะ
เดบิวต์ยูทูบเบอร์
โอ้ย
นอนดีกว่าคืนนี้โอ้
โอเคโอเค
action
ไปทางไปทางด้านบนนะไปทาง
เฮ้ยเอาเลยเหรอ อ่าไปทางแบบทางเมื่อกี้ที่เราไปเจอมอนอ่ะ
อ่า
ก็นี่ไม่ใช่เหรอ
ข้างบน
ทางนี้ปะตรงไป
อ่า
จำได้
เฮ้ยนี่อะไรวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไส้เดือนไส้เดือน
เฮ้ย
อันนี้เอ้ยมาถ่ายเร็วมาถ่ายเร็วเอ้าหล่น
โอเคโอเค
ยังยังไม่ได้เปิดคลิปเลย
มาเปิดคลิปเปิดคลิป
มามามา
อ่ามามา
action
ให้สัญญาณ
ตอนนี้เรามาอยู่ คัดคัดคัด
โอเค
ถ่ายถ่ายหนอนกันวะ
โอเคโอเค
เอาหนอนหาย
คิดว่าเราจะกลับได้ไหม
เฮ้ยถ่ายถ่ายถ่าย
โอเค สามสองหนึ่ง action
และนี่ก็คือโครงกระดูกของผู้ที่ไม่รอดไปจากที่แห่งนี้ คัด
โอเค เมื่อกี้กูเผลอ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค สามสองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
action
นี่คุณ
เออ
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
มีอ้า อ้า
เออเออเกิดอะไรขึ้นครับ
คุณ ตอนนี้เรากำลังโดนสัตว์ประหลาดไล่ล่า
เย้
มีอาวุธนี่
กล้องชัดเ
มันกลัวแฟน
ย้
หรือเปล่า
ก่อนตายยังวะ
ไม่เหลือ
เฮ้ยมันเปลี่ยนคนไงอ๋อกด
เย้ย
อะไรอะไรอะไรโอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยทายทาย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้โอ้เย่โอ้เย่เซลฟี่
เฮ้ยอะไรอ่ะถ่ายสิไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ยเชี่ยนรกโรกัน
โศกนาฏกรรมใหญ่เฮ้ยมันลามมาแล้วไอ้เหี้ยต้องตีแล้ว
ไอชิเชอร์โนบิล
กลับมาเลยว่าโอ้นี่ไงจำ
ไปกันก่อน และตอนนี้เรากำลังกลับบ้าน
ใช่แล้วไม่ต้องรอหรอก
เออ
เอ้ยเราได้ช็อตเด็ดไปแล้วคราวนี้คนดูเยอะแน่นอน มันต้องดูเป็นหน้าจอทีวีอย่างนี้เท่านั้นเหรอแบบมันดูแบบกด
ใช่
ใช่ ดูดิ
action
ให้สัญญาณ
ตอนนี้เรามาอยู่ คัดคัดคัด นี่ก็คือโครงกระดูกของผู้ที่ไม่รอดไปจากที่แห่งนี้
เฮ้ยอูอูซุยอิซักกูดเห็นปะ
คัด แก นี่คุณมีอ้า
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
อ้า
เออเออเกิดอะไรขึ้นครับ
คุณ ตอนนี้เรากำลังโดนสัตว์ประหลาดไล่ล่า
เย้ กล้อง
เยอะเหรอ
มันกลัวแฟน หรือเปล่า
หรือเปล่าเนี่ย
มันอยู่ตรงนั้นไง
ได้หายไปแล้ว
คนดูมันอยู่ตรงนั้น มันยังอยู่ตรงนั้น ไอ้ตาเดียว
ไหนวะ
ไม่ใช่ไอ้มันอยู่อีกฝั่งแพ้ไหนอะไร
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
อะไรอะไรอะไรโอ้ยโอ้ย
เ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้โอ้เย่โอ้เย่
ออ
เฮ้ยเชี่ยนรกโรกัน
โศกนาฏกรรมใหญ่ เฮ้ยมันลามมาแล้วไอ้เหี้ยต้องตีแล้ว
ไอชิเชอร์โนบิล
นี่คนดูจะถึงเปล่าวะ
การรถไหนว่าโอ้นี่ไงจำได้
นั่นดิ
ไม่ถึง
ตื้อตื้อ ยังเหลือฟิล์มอยู่ไหมวะ
เจอกันใหม่นะเชอร์โนบิลแม่เย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปกันก่อน และตอนนี้เรากำลังกลับบ้าน
ยังเหลือฟิล์มไหม ใช่แล้วไม่ต้องรอหรอก
เฮ้ย
ไอ้ยังไม่ถึงเว้ย
ไอ้เชี่ยไม่ถึงค่ะสามร้อยเคทำไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
เราจะ โดนอะไรไหม
Go to bed เหรอ
The
ไม่รู้เหมือนกันไหนลองดูดิเออ
ตึ้งหนึ่ง
ไม
หนทางคุณ
่
YouTube ไม่ประสบความสำเร็จ
มา
ฝันของคุณถูกขยี้ย่อยยับ
เหี้ยฝันทุกขจี
คุณไม่สามารถที่จะลืมมันไปได้ แต่จากนั้นคุณก็รู้ว่าเฮ้ยนั่นมันแค่ฝันร้ายนี่นา
อ่า
นี่
อ้าว
yeah it's just bad dream
มันก็แค่ฝันไปนะทุกคน
สรุปคือเริ่มใหม่ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเรายอดวิวมัน ใช่
เออไม่ถึงยอดอ่ะ
โอเคคราวนี้เล่นไปละมา